เฮ้ย พวกมึงได้ข่าวปะวะ ที่วินสองคนโดนลวงไปฆ่า
ข่าวอะไรเนี่ย วินไหนวะ
วินเราเนี่ยแหละ
ฮะ
ที่มันโดนเขาลวงไปฆ่าแล้วมีคนรอดมาคนนึงอ่ะ มึงได้ข่าวปะวะ มึงอ่ะ
แว่วแววอ่ะเนี่ย
เออ
ที่ไหนวะ
กูก็ไม่รู้ รายละเอียดว่ะ รู้แต่แม่งโดน
มีคนรอดปะวะ
มีคนรอดมาคน
คุยเรื่องพี่อยู่เลยน้อง <laughs> คงจะเป็นเรื่องไอ้แหลมอีกสินะ
ใครวะ
เมื่อกี้
อ๋อพี่ตังที่อ๋อ
เมื่อกี้ไง อ๋อที่ผมถามใช่ไหมพี่ เออนั่นแหละคนนี้คนนี้อะไร
ที่รอดมานะ ใช่ไหมพี่ที่รอดมาเมื่อกี้เนี่ยนะ
ใช่ใช่
โอ้ย หน้าเขาน่ากลัวมากเลย
อยากจะรู้เรื่องไอ้แหลมกันนะสิ พี่ อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นเองแหละ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ก็ ไอ้แหลมอะนะ มันอยู่วินเดียวกันตอนนั้น ทีเนี้ย มันก็ดึกแล้ว
มันกี่โมงอะพี่
ก็มาปาไปสัก สามทุ่มได้ละ ก็กำลัง
อืม
พี่กำลังจะเลิกงานน่ะแหละแล้วก็แบบว่านะแท็กซี่อ่ะ มันมา แท็กซี่มันมาจอดไอ้โก้ลงมาบอกพี่บอก ตังพี่ตังพี่ มีลูกค้าพี่แต่รถผมไม่ไหวแล้วพี่ก็ กำลังจะเลิกแล้วแบบ พอเห็นดีเห็นไอ้แหลมมันไม่ค่อยได้ตังค์พี่ก็ แหลมมึงเอาไปดิเขาจะไปไหนอ่ะพอดีเขาไปแถวเตาปูนไปอาคารตึกอะไรก็ไม่รู้ เออพี่ก็ โอเคโอเค แหลม เดี๋ยวมึงเอาไปแล้วกันเดี๋ยวพี่ขับไปด้วยแล้วเดี๋ยวเราค่อยแยกกันตรงนั้นตรงทางจะถึงบ้านเดี๋ยวเราเท่านั้นนะ ทีนี้ ก็นั่นแหละ ระหว่างนั้นเอง ก็ พี่ก็ออกรถไปสองคน ขับกันไปก็มืดเปี่ยวทางเขาเนี่ย
ทางไหนพี่
ไม่รู้ ไม่รู้มันไปทางไหน แบบว่าพี่ก็ ไม่ค่อยชำนาญทางทางนั้นเนี่ยเพราะมันเป็นทางลับ
อืม
มันเปลี่ยวมากทุกทีพี่ต้องกลับทางถนนใหญ่ เราก็ถอดเสื้อกันแล้วไงเราไม่ได้ขับอะไรเงี้ยแต่คราวนี้มันพาพี่ไปทางไหนไม่รู้ไปทางลัดไอ้แหลมก็ขับนำพี่ไปพี่ก็ขับตามมัน แหลมบอกว่าเดี๋ยวมันไปโผล่ทางแยกนั้นพี่อะไรอย่างงี้เออพี่ก็ตามไป ทีเนี้ยมันเปลี่ยวแบบ ไฟก็ไม่มี
อ
แล้วพี่แบบ
ืม
เป็นแบบว่า ก็แบบว่าไม่รู้ไงว่าว่าไอ้แหลมมันเป็นคนกลัวอะไรอย่างงี้ดีนะที่พี่ไปด้วยวันนั้น
พี่ไม่กลัวเหรอพี่
โอ้ยอยู่มากี่ปีจะไปกลัวอะไร คนอย่างพี่มัน เลิกกลัวอะไรมานานแล้ว
โอ้โหสุดยอดเลยพี่
ตอนอยู่วัดนี่เขาบอกผีผีนี่พี่ไปจับไปขุดมาดู ไม่มีหรอกผีจากนั้นพี่ก็เลิกกลัวพี่ขับอย่างเงี้ยมันก็มืดเปลี่ยวพี่รู้แหละมันกลัวแหละขับชะลอชะลอเอาพี่ก็ขับไปท่าก็พากันไปจนไปออกไอ้แยกที่มันบอกเนี่ยแล้วเนี่ย
อืม อืม
มันเนี่ยต้องเลี้ยวไปทางขวา
แล้วโจรเป็นไงอะพี่
โจรเหรอ โจรอะ รู้ไหมว่ามันอยู่ไหน
มันอยู่ไหนอะพี่
มันอยู่หลังรถไอ้แหลม เรื่องเป็นยังไง มันเป็นอย่างนี้ ระหว่างที่พี่จะแยกไปทางนั้นอะ พี่กลับเอะใจว่าเอ้ยไอ้ทางเนี้ยมันเป็นตึกร้างไม่ใช่เหรอวะ เอ้ย เราจะไปทำไมอ่ะพี่ก็มันเลี้ยวไปทางนี้พี่เอะใจพี่กลับวนรถกลับมาจะตามไปดูมันอันนี้ขับไปพอถึงตึกร้างอ่ะไม่มีก็แล้วไปพี่ก็โล่งอก ลองวนรถกลับมาดูด้วยความที่แบบเป็นห่วงน้องไงเพราะว่าทางก็ไม่เคยมาแล้วมันก็ไปทางนู้นที่มันไม่มีแล้วที่มันมีไม่ดีไม่ร้ายบอกว่าขับไปถึง ไปเจอตึกร้าง ไม่มีวนดูก็ไม่มี
มันเปลี่ยวมากไหมพี่
โอ้โหไฟนี่มืดเลยตรงตึกร้างนี่ไม่มีไฟแค่ดวงเดียว
ไม่มีไฟเลยเหรอพี่
ใช่
แล้วแถวนั้นไม่มีคนอยู่เลยมีพี่อยู่คนเดียวเหรอพี่
แถวนั้นไม่มีใครอยู่มีพี่คนเดียวแล้วพี่ ไปตามหาไอ้แหลมไง
พี่ไม่กลัวเหรอ
แล้วแบบ กลัวทำไมพี่บอกแล้วพี่เลิกกลัวมาแล้วไอ้เรื่องพวกนี้พี่ ไม่สนแล้ว
สุดยอดเลยพี่เก่งมาก
อะไรเนี่ย ประเด็นคือ ประเด็นคือ รถไอ้แหลมไม่อยู่พี่ เออ มันไปไหนวะ แต่มันคงไม่เป็นไรแล้วมั้งคงไม่มีไม่มีอะไรมองไปไกลๆนู่นเจอรถมันจอดอยู่ข้างทางแล้วก็เป็นตึกอีกตึกหนึ่งใช่เป็นตึกอีกตึกหนึ่ง
เอา
คราวเนี้ยเป็นไงรู้ไหม
พี่มั่นใจหรือเปล่าเพราะมันมืดหรือเปล่าใช่รถไอ้
ใช่พี่จำรถมันได้โอ้พี่
อ๋อ
อยู่กับมันมานานพี่จำได้อยู่แล้วแล้วตาพี่มองแป๊บเดียวนี่รู้เลย
พี่ดูกรอมันยัง
เออ
พี่ดูแป๊บเดียวรู้เลย
พี่
แล้วมันก็ใช่จริงๆพี่ขับรถเข้าไปใกล้อ้าวรถไอ้แหลมแหลมแหลมไม่อยู่ ทำไงทีนี้พี่ จะตามมันกลับบ้านจะได้กลับพร้อมๆกันเป็นห่วงได้ไง ก็ขึ้นไปคราวเนี้ยตึกไปมันขึ้นไปใช่ไหม ตึกมันสลัวสลัวหน่อยนะ เหมือนกับไม่ค่อยมีคนอยู่ เนี่ยขึ้นไป ขึ้นไปชั้นสอง ขึ้นไปทีหนึ่ง แบบ เริ่มเงียบ
ไม่มีคนอยู่เลย
เหมือนไม่มีคนอยู่เลยแต่ว่าเปิดไฟ
อ๋อ
พี่ก็ขึ้นไป ไอ้แหลมอยู่ไหนว่าในใจคิดขึ้นไป ค่อยๆก้าวไปนะ พอถึงชั้นสามปุ๊บ เชื่อไหม
ทำไมพี่ทำไมพี่
เลือดนี่ อาบเต็มพื้นชั้นสาม ไอ้แหลมนะ นอนตายคาอยู่ ตรงปลายบันได พี่แบบ เชี่ยแหลม พี่รู้ละ ไอ้เหี้ยนั่นมันต้องฆ่าแหลมแน่เพราะมันมาใครไม่คงไม่มีใครมา เป็นการลอบฆ่าแน่
แล้วพี่ทำไงพี่
พี่ พี่ไม่ตกใจอะพี่
โอ้โหนาทีนั้นแบบตกใจแต่ว่า ไอ้เหี้ยด้วยความที่แบบ คนรู้จักกันมันทำน้องมันทำน้องพี่พี่ รับไม่ได้กับเรื่องแบบนี้พี่บอกแหลม พี่ไปจับหัวแหลมแหลม รออยู่นี่เดี๋ยวพี่มาพี่จับหัวมันขึ้นมา ลูบหัวมันแหลม ไม่ต้องห่วงด้วยเดี๋ยวพี่จัดการเองตอนนั้นแบบ กลัวนะในใจกลัวแต่ว่าแบบ
แต่มันรักใช่ไหม
เออเราน้องเราเราอยู่กับมันมานานอ่ะ เราแบบวินาทีนั้นเราแบบ เดี๋ยวพี่จัดการให้พี่พูดมันเดี๋ยวพี่จัดการให้พี่ก็ปิดตามันลง นอนตายตาหลับนะแหลม จากนั้นพี่นะ ลุกขึ้นมานี่โอ้โหขนลุกไปหมดเลยพอเรา พี่ลุกขึ้นมาแล้วแบบ
หนาวอ่ะพี่
ไม่ใช่มันแบบ
อ๋อ
มันเหมือนมีอะไรบางอย่างมันความกล้าให้เราอะ เรา วิ่งไปหาไม้แถวนั้นนะได้อันหนึ่ง ทีเนี้ย ฆาตกร ไอ้นั่นไอ้ชุดดำ มันยังไม่ออกจากตึก
พี่พี่พี่เห็นมันในตึกเหรอ
เราไม่
พี่ว่ามันต้องอยู่ในตึกเพราะว่า
โอ
มัน้พี่สวนกลับมาจาก ไอ้แหลมมันแป๊บเดียวพี่ไม่คิดว่ามันจะหนีออกไปได้ทันหรอก
อ๋อคือ อืม
พี่หาไม้อันหนึ่งนะพี่ไปดักรอมันอยู่แถวชั้นหนึ่ง สักพักเริ่มมีเสียง ปังปัง
ปืนเหรอพี่
เสียงอะไรไม่รู้ ไม่รู้พี่พี่ไม่แน่ใจว่าเสียงอะไรตอนนั้นพี่ก็ไม่กลัวอะไรหรอก เนี่ย เห็นว่าคนกำลังค่อยๆเดินลงบันไดมา เดินลงบันไดมา ช้าๆเสียงเท้ามันนี่นิ่งมาก เดินลงบันไดมา คนเย็นชาเหมือนคนอะไรเงี้ยพี่แบบ ในใจนี่แบบ ครั้งเนี้ยยังไงก็ต้องเอาคืนให้น้องให้ได้ พอมันก้าวเท้ามานะพี่เห็นมันใส่ชุดดำเท่านั้นแหละ พี่หยิบไม้ฟาดปั๊บเข้าหน้า มันกระเด็นเข้าไปข้างในพี่จะตามไปซ้ำเขาเนี่ย มันมืด พี่หาไม่เจอ มันอยู่ไหนวะเนี่ย ได้ยินเสียงอ้อยอ้อยอ้อยเนี่ยพี่ควานหามันฟาดฟาดฟาด โอ้โหโดนไปทีนึง ทางเนี้ยพี่จะตามเข้าไปฟาดมันต่อ พอนี้พี่ก็ค่อยฟาดฟาดแต่ไม่โดนเขาเนี้ยมันเหมือนกับมันล่มมันก้มลงไปหลบอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะ
ล้มไหมอะพี่
เออพอมันโดนก้มไปหลบเนี่ยมันเหมือนกับคานหนีพี่ได้ยินเสียงโอ้ยโอ้ยอะไรพี่ฟาดปุ๊บโดนไม้ไปโดนกำแพงมันหลุดออกเนี่ยพี่ก็ แต่ก่อนตอนเด็กๆไงเราเรียนเราเรียนโรงเรียนวัดใช่ไหมเราเลยได้แม่ไม้มวยไทยมาจากอาจารย์อะไรเงี้ย
อืม
เนี่ยพี่
อืม
ฟังเสียงก่อนฟังเสียงมันอยู่แถวไหนฮะเนี่ย รู้จักพี่ก็จากนี่ไหม หนุมานถวายแหวนพี่
อ๋อ
ป้าบเข้าไป
โดนไหมพี่
ต้นคอเลยปักมันกระเด็นไปนี่เสร็จ
อืม
ทีเนี้ย พอมันก้มลงเงี้ยพี่เข้าไปกระโดดไป ฤาษีบทยาต่อปักคราวเนี้ย
โอ้
มันล้มไปแต่คราวเนี้ย มันก็ว่ามันมันยังวิ่งได้คราวเนี้ยพี่เริ่มมืดแล้วคราวนี้พี่พอมันวิ่งไปพี่พี่มองไม่เห็นอะไรละเริ่มตามไม่ทันคราวเนี้ย มันก็หายไป
แล้วมันตายป่ะพี่
พี่ยังไม่รู้อ่ะ รู้สึกว่ามันคงจะเจ็บหนักอยู่แต่ว่าไม่รู้มันไปตายที่ไหนเปล่านะ
ไม่ได้พี่ก็ ไม่ไม่เห็นมันอีกเลยอะพี่ไม่เจอมันเหรอพี่
สิ่งนั้นพี่ก็
หามันไหม
ไม่เห็นมันอีกเลยแต่ ที่น่าสงสารคือไอ้แหลมมาแหละ อยู่ชั้นสามพี่นะไปช้อนมันนะอุ้ม
อืม
อุ้มนะ จับมันนั่งขึ้นมอไซค์อะพาดหลังพี่พี่ขับขับไปส่งมันให้ที่บ้านมันนะที่บ้านมันเมียมันแม่มันร้องไห้โอ้ยพี่แบบ
น่าสงสารพี่แหลมเขาพี่
สงสารครอบครัวมันไอ้แหลมอ่ะมันเป็นคนดี แต่จากวันนั้นมาพี่ก็ อยากให้เจอ แบบนี้กับใครอีกเลย ก็
ไม่น่านะพี่
ทีหลังก็ต้องดูนะพี่เนาะเวลาจะรับอะนะ
อย่างเงี้ยชีวิตมันมอไซค์ก็ไม่ดีอะไรมากหรอก แต่ว่าเราก็เป็นคนดีนะ ต้องเป็นคนดีกว่าพวกพี่เข้าใจอ่ะ ยังไงก็ ขอให้สู้ๆกันชีวิตมอไซค์พวกเราก็หามื้อกินค่ำไว้อย่างน้อยทำความดี มันก็ยังช่วยอะไรเราได้ ก็อย่าให้เกิดเรื่องแบบนี้กับพวกเองทุกคนเลยแล้วกัน อย่างเงี้ยชีวิตมันมอไซค์ก็ไม่ดีอะไรมากหรอก แต่ว่าเราก็เป็นคนดีนะทำไงได้ ก็ เดี๋ยวพี่ไปก่อนดีกว่า คงแค่เนี้ย
อืม
งานเยอะว่ะ
อืม
โชคดีพี่พี่
โชคดีพี่